สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำอาหารคลีนๆหรืออาหาร diet มาฝากกันค่ะ ซึ่งเมนูหนึ่งในนั้นก็คือเมนูปลานะคะ จะเป็นปลาอบแล้วก็อบคู่กับตัวมันฝรั่งแล้วก็ตัวมะเขือเทศค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยง่ายมากๆ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะเตรียมส่วนผสมทุกอย่างก่อนนะคะ เริ่มจากมันฝรั่ง ก็นำมาปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ถ้าใครชอบแบบไม่ปอกเปลือกก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ต่อมาในส่วนของปลานะคะ เราก็นำไส้ออกให้เรียบร้อย จากนั้นก็มาบั้งนะคะ แล้วก็ยัดไส้ด้วยมะนาว แล้วก็โรสแมรี่ หรือว่าถ้าใครอยู่ที่ไทยก็สามารถยัดด้วยตะไคร้ได้เหมือนกันค่ะ เพื่อลดความมีกลิ่นคาวของตัวปลาค่ะ ก็นำใส่ลงถาดนะคะ เพื่อเตรียมอบค่ะ ซึ่งเราก็จะใส่ตัวมันฝรั่งแล้วก็ตัวมะเขือเทศลงเข้าอบด้วยกันค่ะ รวมถึงในตัวมันฝรั่งเดี๋ยวเราจะราดด้วย น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็เป็นโรสแมรี่แห้งค่ะ จากนั้นนำเข้าอบนะคะที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียสเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้ตัวทั้งปลาเผาแล้วก็ตัวมันฝรั่งอบนะคะ เรียบร้อยแล้วก็นำมาเตรียมพร้อมเสิร์ฟนะคะ แล้วก็โรยด้วยเกลือเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ